รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอกเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือเจ้าลำแกร่ง ยังพายสุดแรงเพื่อมือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรง
ท่านผู้อำนวยการนางสาวอุไรวรรณจินดาวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจะทิ้งพระกับผมเด็กชายภูรัตน์สังกปานประธานนักเรียนเนื่องในวาระที่คุณครูพันศิริสง่างามเกษียณอายุราชการขอให้คุณครูมีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
รู้ถูกรู้
ที่คุณครูวันสิริสง่างามได้เกษียณอายุราชการ ทำให้พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ของคุณครูรู้สึกใจหาย ที่คุณครูต้องจากพวกเราไป แต่ก็รู้สึกยินดีและดีใจที่คุณครูได้ทำงานจนครบวาระการเกษียณอายุราชการ พวกเราขอขอบคุณคุณครูที่ทำให้พวกเราอ่านหนังสือออก เขียนหนังสือได้ เพราะคุณครูได้ทุ่มเทการสอนให้พวกเราอย่างเต็มที่ ยอมเหน็ดเหนื่อย ไม่เคยบ่นให้นักเรียนได้ยิน สอนหลังเรียนทุกวันจนถึงเวลาห้าโมงเย็นทุกวัน จนทำให้ทุกคนอ่านคล่องเขียนคล่อง พวกเราขอสัญญาว่าจะไม่ลืมพระคุณของคุณครูพันศิริและรัก
ไม่เป็นห่วงครูศรีนะคะ หนูต้องขอขอบพระคุณครูศรีมากนะคะ ที่มอบความรู้และความรักให้แก่พวกหนู ไม่เคยลืมครูค่ะ ครูศรียังอยู่ในใจหนูเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่ทางเป็นหอยเกวียน อาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบันหกหมื่นกว่า สอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู